สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะ มื้อนี้เหมียวเอาดอกต้น สาลี่ป่าค่ะ สาลี่ป่าหรือว่า ภาษาสวีเดนเอิ้นว่า päron เนาะค่ะ นี่ บานเต็มต้นเลยจ้า เพี้ย โอ้ย ปีนี้เด้อค่ะ หมากแอปเปิลหมากบลูเบอร์รี่ สาลี่เชอร์รี่นี่ ดกคักๆค่ะ เพี้ย โอ้ย ดอกเต็มต้นเลยค่ะ โอ้ย ธรรมชาติเด้อค่ะ สวีเดนนี่ ของป่ากินนี่หลายค่ะ ประหยัดเงินในถุงพร้อมค่ะ เนี่ย เกิดเองตามธรรมชาติค่ะ โอ้ย เอามาฝากเด้อค่ะเด้อ เอาความสดชื่นมาฝากค่ะ ดอกสาลี่ป่าจ้า เกิดเองตามธรรมชาติ กลิ่นหอมอ่อนๆจ้า โอ้ย ดกคักเด้อจ้าเด้อ เนี่ยจ้ะ ผึ้งก็มาเอาน้ำหวานเด้อค่ะนี่ หอมอ่อนๆค่ะ สาลี่ป่านี่จะบ่ค่อยแพ้กับคนที่ แพ้กลิ่นเกสรดอกไม้ช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ กลิ่นเพิ่นบ่แรงเนาะค่ะ โอ้ย ออนซอนหลายค่ะ ออนซอนธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ค่ะ สวีเดนนี่